รีวิวทัวร์สนามเชลซี ทัวร์สนามราคา สามสิบห้า ปอนด์นะครับ เราก็จะได้นี้มา The Stadium Tour ไปไปทัวร์กัน นี่คือสนามสวยมาก สีมันมันมันคือสวยจริงๆนะทุกคน ที่นั่งในของเชลซีเป็นเบาะเลยนะทุกคน นั่งสบายมากเอาจริง นี่คือเบาะที่เอนโซมาเรสกาหรือนักเตะเชลซีจะลองนั่งนะครับ ผมจะลองนั่งให้ดูโอ้นั่งสบายมาก และนี่ก็คือโซนที่เอนโซมาเรสกายืนสั่งทุกทีม แล้วในโชว์ห่วยมากเลยไม่เอาไม่เอามีตู้สั่งอาหารด้วย กดเข้ามามันให้เลือกเลยนะว่าจะเอาตอนนี้เลยหรือว่าจะเอาระหว่างพักครึ่งโคตรเฟี้ยว นี่ครับเขาก็พามาห้องแถลงข่าวนะครับทุกคน เราก็จะได้มานั่งที่ของโจเซ่มูรินโญ่หรือเอนโซมาเรสกานะ นี่คือห้องแต่งตัวทีม away ของเชลซีนะครับเขาก็จะมีเสื้อของนักเตะมากมาย มีโรนัลโดเธียร์รี่อองรี มีซลาตัน กุน เดอบรอยน์ มีหลุยส์ซัวเรส มีซองฮึงมิน มีแมทธิวอาจจะแมทธิวเลทิซีเยหรือเปล่า ใครรู้คอมเมนต์ทีครับ มีเบส แกเรตเบล เดวิดเบคแฮม เวนรูนี่ บ๊อบบี้ชาลตัน บ๊อบบี้มัวนะทุกคนเบอร์หกของเวสต์แฮม และนี่ก็คือห้องแต่งตัวทีมเชลซีนะครับใหญ่มากๆฝั่งนี้จะเป็นฝั่งนวด เขาก็จะมีชื่อนักเตะที่เจ็บอะอยู่ตรงนี้หมดเลย และนี่ก็คือโซน feel ห้องฟิตเนสนะครับทุกคน และนี่ก็จะคือฝั่งของห้องแต่งตัวเชลซีที่เขาไว้เปลี่ยนตัว นี่ก็คือที่นั่งของอเลฮันโดรกานาโชนะครับหรือนักเตะเชลซีคนอื่นเบาะถามว่านุ่มไหมมันไม่นุ่มขนาดนั้นนะทุกคน หลังจากแต่งตัวกันเสร็จนะครับเราก็กำลังจะเดินเข้าสนาม อันนี้ก็คืออุโมงค์นะครับทุกคนเขาก็จะขายเราขึ้นจอเชลซีด้วยนะทุกคนเท่ไหมและนี่ก็คือทั้งหมดของการทัวร์สนามเชลซีนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับจะมีทัวร์สนามที่ไหนอีกเดี๋ยวเจอกัน